สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องมานะเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
สวัสดีค่ะ น้องฮักแพงเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ
ฮะ
ลำเพลินโชว์ไม่อยู่สองหม่อง
มาถ่ายรูปก่อน เอาหัวบังไฟหน่อยเอาหัวบังไฟเออ โอเคครับวันนี้ เอามาหาของกินก่อนหิวเข่าวเมีย
โก้
กับเข่าวเฮากับเบิดกับเข่าวอยู่ร้านเฮาก็ได้
เบิ้งเกิบล่ะลัดชน
สิกินหยังละอ้าย
เฮาก็ใส่เกลือสิล่ะเฮาบ้านๆ โอ้ยอยากหัว น้องมานะอันแม่เพิ่นก็สิแพงอะไรแม่เพิ่นเลยกอดเลยอันนี้ดึงเอาแต่ว่าบัดนี้ให้กอดอะเด้แต่ว่าบัดกำลังร้องเพลงเพิ่นมาดึง
เออ อ๋อผู้หญิงเหรอ
ผู้ผู้หญิงบ่ได้ตั้งบ่ได้ตั้งสตินะแม่บ่ได้ตั้งตัวมันเลยล้มไปนะแม่
กินหยังล่ะ หรือว่าหาแนวกินพ่อ
อ่าฮะ
เข่า กินอะไรคะ
โอ้ยจะกินนี่จังเลย
เกี่ยวขยาวค่ะ
ยังไง
อยากกินอันนี้แต่ว่าอยากเอาเป็น
ไอเดอร์ไอเดอร์ ตำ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 
ตำป่าหน่อยครับ
ตำอะไรคะ
ตำป่าครับแม่
ไอจะกินใครเนี่ย
กินเส้นอ้ายจะกินสิไปกินน้ำบ่
อาจารย์ อาจารย์แทง
สิไปกินน้ำบ่ไปไปกินน้ำไปกินน้ำก็ได้เดี๋ยว
พิเศษ
เอาพิเศษนะครับเอาพิเศษ
ตำป่าทะเลหรือว่าตำป่าธรรมดา
เอาทะเลไหม เอาตำป่าธรรมดาครับ เดี๋ยวผมมาเอานะ
ระวังพ่อ ฮะไม่มีอะไร
อะไร
เราค่ะหนูก็ชอบเหมือนกัน
บักม่วงเตี๋ย
อันไหน เอาบักม่วงไหมพ่อ อันไหนที่เป็นกะปิค่ะ กะปิเขาเอิญอย่างไทย บักม่วงนะไทย นี่ปลา
ที่เราจะเอาเดี๋ยวบอก
เอา
ได้แบบ
สบายจ้า เอาไหมเอาอะไร
เขาจะเวลากับเขาวกับน้ำอยู่ดิ
เอาไหน
เอาเลยพี่พี่ไม่ค่อยชอบกินส้มขนาดไหน อุ้ยมุมนี่โคตรได้แล้วมาถ่ายรูปตรงนี้เด้อ แล้วไปแล้วละมาพี่มาต่อแถวกันถ่ายรูป พรุ่งนี้ไป พรุ่งนี้ไปไหนต่อนะพรุ่งนี้
แกล้งคอแกล้ง
แก้งคอครับชัยภูมิ ชัยภูมิ แล้วยังมาถ่ายรูปก่อนมายืนเรียงกันก่อน เออเพียดเพียดปกเพียดปกจะเพิ่งถ่ายรูปก่อน
เว้ย ไปอ่ะ
โอเคครับป่ะ ลุยต่อ เร็วๆมาเร็วๆ
ไว้จ้าพอดี
อ๋อมันมีอะไรกินแล้วเนี่ย อยากกินแม้จะกิน ข้าวกินน้ำ
นี่เด็กก๋วยเตี๋ยวแหม
กินเยอะบ่
เขาทำอันนั้นแล้ว
เขาจะเขาจะไปกินอะไรซื้อลูกชิ้นไปกินเอาเนาะเฮาเนาะ
นี่อยากกินยำหอยนางรมนะ
อะไรอะไร
ไป
เอาแม่
อ่าไม่ทำต่อนี้
หนาคือร้อยแต่
เจ้าบ่าจ้า
ไปกินแต่น้ำส้มๆใช่ป่ะ
เจ้าเองได้นี่ตั้งเอง
บอกเก่งแล้วต้องเฮ็ดเอง
หาเอา
นี่ตั้งนี้ก็ตั้งในกระมังเป็นมัดก็ได้ที่เตยล่าล่ะ
ไม่เอาอันนี้สวย
อันเดอร์สวยก็ต้องอดเอาอดเอา ถ้าใส่ผมร้อนนี่จะเข้าหนาเธอแฮง
ร้อน
ร้อนเป็นร้อนคือแอนอรดี
ร้อนมันเข่าไหมไอ้
บ่เท่าเสื้อนี่ อย่าเต้น
หรือ
เขาจะว่าเขาจะว่าเรื่องเฮา
เบิ่งเล็บออกแล้วมันอ่อนเลย
เรียบอะไรเรียบบางเดียว
ไอ้ไปซื้อไปมึงนะ
ฮะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
จะกินปลาหมึกบ่ ฮะ ไปเพื่อทา
น้อยไอ้ร้านนี้
จะไปหาร้านปลาหมึกด้วยสัตว์ไหน
โอเค ให้ยางทางสิเด้อ
เอาอันนี้นะครับแก้วหนึ่งน้ำทุเรียนโอ้น้ำ น้ำทุเรียนด้วยนะน้ำลำไยครับ
ไอ้ก็ได้
แก้วหนึ่งเอาไหมกินไหมเอาไหม
กินไม่ได้ไอ
อ่าเลือกเอาไอ้ไปซื้อ
นี่ใครอ่ะ
จะกินอะไรนี่บ่
อยากกินใคร
ใครอย่าง
เอาต้องกลับมาเอานี่เด้
ใครอย่าง
ให้ปลาหมึก
เออกินได้เยอะมัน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 ไม่ไข่ไก่
เอากินได้อยู่บ่ไอ้
อะไรนะ
ไข่ปลาหมึกนะ
ไข่ปลาหมึกมันกินได้มันไม่ใช่ไข่หน่วย
เอายัง
ได้แล้วครับ มาช้อปปิ้งอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ศิลปิน
ลืมหมดแล้วนะ
นักร้องนักร้องสาวพี่ที่มีความสามารถหลายเติบ เป็นนักร้องที่มีความสามารถ
มาหาอะไรกินเหรอ
มาอะไรกิน บ่ร้านกับเขาวอยู่ในข้างในมันเปิดก็เลยออกมาหาแนวกิน แต่ว่ายังไม่ได้แนวกินอยู่ได้แค่ส้มตำ ได้หรือยัง ได้ซื้อ
โอเคจะครบแล้วอ่ะของหนูทายได้ปะ
เอากองนี้ล่ะคือไก่แต่กองนั้นคือใกล้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
พาน้องมาซื้อแนวกินครับก็ต้องดูแลน้องก่อน
เป็นพ่อแบบ
กินเอานี้ไปกินดีกว่า
อุ้ยน่าหนูคือใจ กินยังไง
อยากกินอะไรที่มันมีชีสชีสนะแม่มัน พี่อันนี้มันมีชีสไหมพี่ ไม่มีอันมีเลยเหรอ
อันนี้มีชีส
ครับโอ้ กินน้ำบอกินน้ำบอ
บ้านหนูเดี๋ยวหนูซื้อเอง
อ่าเอาพละถุงก็ได้ ไม่รวมครับ
ไม่รวม โอ้นะ อันไหนมีชีสอ่ะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามตอนต่อไปนะครับแต่ขออนุญาตไป ข้าวก่อน
ไอ้นาปกให้แน่ไอ้
โอเค โอเค บ๊ายบาย